สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Said That นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาใน Pick a Card Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาปิดบังอะไรไว้นะคะ โดยเราจะมีทั้งหมด สาม กองไพ่ให้เลือกนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ให้เลือกกองที่รู้สึกว่าดึงดูดตาดึงดูดใจที่สุดนะคะ แล้วถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะกับกองแรกนะคะ เขาปิดบังอะไรไว้นะคะ โอ้ มาถึงก็ไพ่ร่วงเลยจ้ะ อืม ไม่ได้คุยกัน สิ่งที่เขาปิดบังไว้นะคะ ก็คือว่าเขาอะรู้สึกว่าคุณน่ะแอบส่องเขา คุณน่ะจับตาดูเขา อืม เขาอะก็อยากคุยกับคุณเหมือนกัน นะคะ ตัวเขาเองอะค่ะ เขาก็อยากคุยกับคุณ อยากจะมีการพูดคุยสื่อสารกับคุณนะคะ แต่คุณกับเขาว่าอาจจะแบบไม่ได้คุยกัน แล้วก็อาจจะแบบปกติเป็นการส่องกันทางโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้เนาะ คือเขาเองอะเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกของคุณ เป็นทางเลือกของคุณนะคะ แล้วเขาเองเนี่ย ก็รู้สึกเหมือนกับ เจ็บปวดอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจบ หรือว่าเรื่องราวสัมพันธไมตรีต่างๆต้องจบลงอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเองเขาอยากที่จะ สื่อสารอยากที่จะคุยกับคุณนะคะ แต่ว่า เขาเองอะบางทีก็รู้สึกเหมือนแบบยังไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่ ยังคงประหม่าอะไรประมาณนี้ ได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างในนะคะ อืม แล้วก็เป็นไปได้ว่าใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อาจจะมี คนของตัวเองอยู่แล้วเนาะ เป็นเรื่องราวของความสามเศร้าอย่างนี้ก็ได้ เขาต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าทำไม่ได้แล้วก็กลัวการที่จะโดนคุณปฏิเสธ ถามว่าเขาปิดบังอะไรคุณ เขาปิดบังความรู้สึกค่ะ เขาปิดบังความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ เขาเก็บเขาซ่อนไว้ในใจ เขาทำเป็นไม่แสดงออกใดๆทั้งสิ้น เขาเองอะอยากที่จะมีการพูดคุย อยากที่จะมีการสื่อสาร แต่เรามองว่าแบบ อาจจะเป็นการแอบชอบกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ เขารู้สึกว่าแบบคุณเองอ่ะก็น่าจะมีการส่องมีการมองเขาบ้าง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาเองอ่ะเขาก็อยากที่จะมีการพูดคุยกับคุณ แต่เขามองว่าคุณเองก็น่าจะมีทางเลือก น่าจะมีตัวเลือกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยไม่เขาก็คุณเนี่ยอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องราวของความสามเศร้า อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาเองอ่ะ กลัวการที่จะโดนคุณปฏิเสธ อืม ปิดบังความรู้สึก ปิดบังไม่แสดงออก ทำเป็นเหมือนไม่ได้สนใจอะไรประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆอยากคุยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ทำเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาปิดบังอะ ปิดบังความรู้สึกจริงๆ เขาทำเป็นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างในชีวิตดี ชีวิตดีมาก มีความสุขมาก อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะในใจเขาก็กังวล เขาก็มีการแบบอยากที่จะทำอะไรสักอย่าง อยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณ คุณกับเขาอาจจะเคยแบบ คุยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลิกคุยกันไป แต่เขาก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันจบ อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ อยากที่จะมีการย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ อืม ไม่ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้จบเลย อะไรประมาณนี้ แต่ว่าทำเป็นเหมือนไม่นี่ ฉันก็ปกติ ฉันก็เฉยๆนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> ทำไมเราต้องอินขนาดนั้นใช่ปะ <laughs> อืม อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ เขาปิดบังความรู้สึกแหละว่าจริงๆอะ อยากคุย อยากสื่อสาร อยากคุยด้วย มอง ส่อง แล้วก็คิดแบบมีความคิดเข้าข้างตัวเองว่า เออ คุณก็คงส่องเขาเหมือนกัน อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่สิ่งที่ทำได้คือนิ่ง ด้วยความที่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีใครคนหนึ่งที่แบบมีคนของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่ามีคนคุยอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ด้วยอะค่ะ อืม เขาก็เลยต้องแบบนิ่งนิ่งอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ลัคนาราศีที่เห็นนะคะ จะมีราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีเมถุน เอ่อ ราศีพิจิกนะคะ อืมฮึ ราศีมีนนะคะ ธาตุที่เห็นเยอะนะคะ จะเป็นธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนเนาะ อืม ที่เยอะสุดก็จะเป็นธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เขาปิดบังความรู้สึกเนี่ย คุณควรที่จะทำยังไงกับเขา คุณก็ ทำตัวอิสระของคุณไป นะคะ ทำมีความสุขของคุณไป มีอิสระของคุณไป เดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นเอง นะคะ คุณก็แผ่ความสุข <laughs> แผ่ความสุขของคุณไป มีความสุขของคุณไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาทนไม่ไหว เดี๋ยวเขาก็มาเอง <laughs> คือเราเห็นคำแบบเห็นไพ่เนาะ เราก็แบบรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ว่าแบบว่าเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเอง ตอนนี้คุณก็ recharge energy ของตัวเองไป นะคะ เติมพลังงานของตัวเองให้เต็ม นะคะ โอ้ อันนี้ร่วงก็เอาอันนี้ด้วยเนาะ อืม เนี่ย ไพ่ค่อนข้างที่จะบอกว่าแบบ ไม่ต้องกังวลค่ะ คุณมีแรงดึงดูด เนาะ สิ่งที่เขาปิดบังความรู้สึกของเขาอะ วันหนึ่งถ้าเขาทนไม่ไหวเดี๋ยวเขาจะต้องคุยกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าคุณอาจจะมีการส่งสัญญาณ <laughs> ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับเขาได้รับรู้ก็ได้นะคะ ว่าแบบ ก็คุยได้นะ อืม <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ที่เราเห็นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรมากอะค่ะ แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์นะคะ ใน ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไหนใดๆมัน unhealthy มันสุขภาพไม่ดี ทำให้คุณเครียดอะไรประมาณเนี้ย คุณก็อาจจะต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเนาะ ถ้าเกิดคุณมองว่า เออ ความสัมพันธ์นี้ไม่อะ อะไรประมาณเนี้ย คุณก็อาจจะแบบ โอเค ไม่ ไม่ยุ่งดีกว่า ยิ่งในกรณีที่ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า เขาปิดบังความรู้สึกที่เขามีให้คุณ แล้วถ้าเกิดว่าเขามาคุยกับคุณ ซึ่งเขาอยากคุยกับคุณอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดแบบเขามีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ เราก็อาจจะต้องเลือกอะไรที่ดีกับเรามากกว่า อะไรที่แบบว่า โอเคกับเรามากกว่า ดังนั้นเนี่ยคำแนะนำทั้งหมดเนี่ยนะคะ ประมาณว่าให้คุณพยายามมีอิสระ เนาะ มีความสุขของตัวเองไป ถ้าเขาอยากคุยเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็คุยเอง แต่ว่าถ้าแบบว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มันก็ไม่ค่อยโอเคที่จะคุยกัน ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเองก็มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณเอง อืม ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ หรือว่ากองนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะว่าเขาปิดบังอะไรไว้นะคะ อืม ขอดูหน่อย เขาน่าจะปิดบังความสัมพันธ์ของเขานะคะ ต้องขออภัยเนาะเราดูไปตามไพ่นะคะ สิ่งที่เขาปิดบังเนี่ยเป็นอะไรที่ว่า ความในในเรื่องชีวิตความสัมพันธ์ของเขามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันก็ได้ นะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่ว่า มีความสัมพันธ์ลับๆอะไรประมาณนี้อืมที่อาจจะแบบปิดบัง หรือว่าเป็นอะไรที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้โสดสนิทแต่ มีความระหองระแหงในความสัมพันธ์อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม แบบอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วมาคุยกับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราขออภัยเนอะเราดูตามไพ่นะคะ แล้วอันนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้เนอะเป็นแบบ pick a card นะคะ อืม เป็นอะไรที่ว่าเขาไม่ได้มีความสุขในเรื่องชีวิตรักชีวิตครอบครัวชีวิต ความสัมพันธ์ของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ในสิ่งที่เขาปิดบังเนาะเขาเหมือนแบบ มีโลกส่วนตัวของตัวเองอะหรือว่าโลกสองใบ <laughs> โลกส่วนตัวของตัวเองเนาะประมาณนั้นมากกว่า แล้วก็ แล้วก็เขาแสดงออกให้คุณเห็นว่าแบบเขาจริงใจ นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ เขาก็ยังคงปิดบังอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครเนี่ย คือเขาทำเหมือนกับทุกอย่างโอเคดีในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่ว่า จริงๆแล้วเขาอาจจะในใจเขาอาจจะยังไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เขารู้สึกต้องการการเติมเต็ม รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างขาดหายไป ในชีวิตเนาะ เป็นอะไรที่เขาพยายามสมดุลสองสิ่งสองอย่าง นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่โตกว่าคุณก็ได้ โตกว่ามากๆเลยก็ได้ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากับคุณก็ได้ หรืออายุต่างกันมากๆอะไรประมาณนี้ได้ เราอะรู้สึกว่าเขาอะค่ะ ไม่ค่อยได้โสดสนิทนะ อืม ไม่ค่อยได้โสดสนิทสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อืม ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาพยายามทำทุกอย่างให้มันไปแบบช้าๆมากเลย อืม พยายามทำทุกอย่างให้เป็นไปแบบช้าๆ ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องเครียด นะคะ แล้วในเราอะเห็นว่าแบบถ้าเกิดว่าคุณอะจะ อะไรมากๆอย่างเงี้ย เขาก็จะทำทะเลาะเนาะ อืม แบบว่า คือเขาก็ไม่พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ อืม ก็จะเป็นการทะเลาะกันไปอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะแบบทำทุกอย่างให้ดูแบบสโลว์ดูช้า ไม่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ บอกว่าเออคิดให้รอบคอบคิดให้ดีก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม นั่นแหละ คือแบบเขาว่าไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรสักเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เขาปิดบัง ก็คือกองเนี้ยค่ะ เป็นได้สองกรณี กรณีแรกคือเขาว่ามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาไม่บอกคุณ กับกรณีที่สองคือ เขาอะยังไม่ค่อย รู้สึกมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่กับความสัมพันธ์นี้ เนาะ อืม ก็เลยบอกว่าขอเรื่อยๆดีกว่านะจ๊ะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ใช่ คือถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกเองนะจ๊ะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตัดสินใจได้เมื่อไหร่จะบอกนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ อืม เขาประมาณนี้เลย ใช่ ยังไม่พร้อม แล้วก็ถ้าไปเร่งเขามากๆก็อาจจะต้องระวังการที่เขาแบบโอเค งั้นไม่เป็นไรไม่เริ่มแล้วไปแล้วบาย อย่างเงี้ย อืม เขาจะแบบเนี้ยค่ะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ แต่ ขอบอกอีกครั้ง อันนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็ เนาะ ถือว่า ดูเฉยๆแต่ว่าแบบ อืม ก็ general reading อะค่ะ <laughs> อาจจะไม่ตรงก็ได้เนาะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่ามีลัคนาราศีนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีราศีตุลนะคะ มีราศีพฤษภนะคะ มีราศีเมถุนนะคะ มีราศีกันนะคะ มีราศีมังกรนะคะ พลังงานธาตุที่ชัดๆนะจ๊ะ ก็จะเป็น ธาตุ ขอดูก่อน อืม ขอดูก่อนนะคะ ธาตุดินเยอะนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ อืม ประมาณธาตุดินนะคะเยอะ มีธาตุไฟบ้าง เมษสิงห์ธนู โอ้ มีราศีมีนด้วยนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้บอกเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า อ่ะ แล้วคุณทำยังไงล่ะทีนี้ ทำยังไงดีนะคะ โอ้โอ้ คุณเองอะอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร มีแรงดึงดูด มีความ ยึดติดกับเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า แต่ว่า คือไพ่คำแนะนำอะค่ะ บอกว่า ให้คุณพยายามมองทุกอย่าง ให้เป็นไปในทางบวกนะคะ แล้วก็ให้พยายามเลือกความสัมพันธ์ที่มันดีแบบ เฮลตี้ สุขภาพดีกับตัวคุณ นะคะ แล้วก็ดูว่าพยายามตระหนัก ถึงตัวเองอะค่ะ แบบว่าพยายามเข้าใจตัวเอง แล้วก็ แล้วก็ตามตัวเองให้ทันนะคะ ว่าแบบ ตอนนี้เราอยู่ในภาวะที่ยึดติดเสพติดกับเขาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ แล้วก็พยายามมองในสิ่งที่แบบ คุณ ต้องการความสัมพันธ์ที่ดี มีสุขภาพ มีความ มีพลังงานบวกๆ อะไรประมาณนี้เนาะ อืม แล้วก็พยายามอยู่ล้อมรอบคนที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ เนาะ พยายาม พยายาม ขอคิดแป๊บนึง <laughs> จะพูดอะไร พยายามที่จะดูสถานการณ์ต่างๆอะค่ะ ด้วยความแบบ ด้วยความเป็นจริง เนาะ อย่าแบบยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไปนะคะ แล้วก็อย่ากังวลมากจนเกินไป แล้วก็พยายามสร้างขอบเขตในความสัมพันธ์ คือเหมือนคิดถึงความสัมพันธ์ที่ตัวเองต้องการนะคะ ว่าต้องการความสัมพันธ์แบบไหน นะคะ บางทีเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะปฏิเสธอะ คำพูดคำเดียวว่าไม่ ก็คือเป็นการจบทุกอย่างแล้ว คือแบบไม่คือไม่อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะต้องมาลองถามใจตัวเองดูนะคะ ว่าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ตอนนี้คุณยึดติดหรือเปล่า พยายามมองทุกอย่างเป็นในแง่บวก พยายามไม่คิดลบมากจนเกินไป แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจไม่ต้องกังวล นะคะ แล้วก็เลือกดูว่าคุณจะ say yes หรือว่า say no นะคะ จะบอกโอเคไปต่อหรือว่าไม่เอาแล้วพออะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆเลยว่าคุณจะเลือกไปในทิศทางไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพยายามอย่ากังวลมากจนเกินไปนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันเนาะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ หรือว่ากองนี้นะคะ เราก็มาดูกันดีกว่าเนาะว่าเขาปิดบังอะไรคุณไว้ โอ้ไพ่ร่วงเลยจ้ะ มือไม้อ่อนนะนี่ เขาปิดบังอะไรคุณไว้นะคะ โอ้ เขาปิดบังอะไรคุณไว้ เขาปิดบังการที่มีคนสนใจเขา แล้วเขาอาจจะต้องดูแลอะไรบางอย่าง สองสิ่งสองอย่าง นะคะ เขาปิดบังการที่ว่าเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะทำยังไง กับความสัมพันธ์ เขาเลยเลือกที่จะนิ่ง เขาปิดบังความรู้สึกที่ว่า เขาอะต้องการความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จ ต้องการคนที่เป็นเหมือนคู่แท้ของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เขารู้สึกเหมือนแบบ ตัวเขาเองอะไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลย อยากที่จะยอมแพ้กับทุกสิ่งอย่างอันอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ยังอยู่ในใจเขาที่เขายังคงนึกถึงคิดถึงอยู่ แต่เขาก็พยายามที่จะปล่อยแล้วนะคะ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ หรือว่าทำงานที่เดียวกันเนาะ เด็กกว่าหรือโตกว่าก็ได้นะคะ แต่ว่าน่าจะทำงานที่เดียวกันเนาะ แล้วก็ เขาเองอะค่ะ ปิดบัง เรามองว่าเขาปิดบังความรู้สึกของเขาที่ว่าอาจจะมีการยังนึกถึงอะไรอะไรอะไรอยู่แบบที่เคยผ่านมาอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นการให้และรับที่เท่าเทียมกัน แล้วก็แบบ กับคนเก่าๆเขาอาจจะยังคงมีการนึกถึงมีการคุยอยู่บ้างอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ หรืออาจคือถ้าไม่ได้คุยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบอาจจะยังมีการนึกถึงอยู่บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ทั้งๆที่เขาเองเขาก็พยายามที่จะปล่อยแล้วเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะ อืม เขาปิดบังความรู้สึกของเขาที่ว่าเขาอาจจะยังคงนึกถึงอะไรเก่าๆอยู่ แล้วก็อะไรบางอย่างในชีวิตเขาเขารู้สึกว่ามันขาดหายไปอะค่ะ แต่ว่าเขาคุยกับคุณอย่างเงี้ย คือ คือเขาก็อยากคุยกับคุณ นะคะ แต่ทีเนี้ยตัวเขาเองอะเขาก็ยังคงแบบ มีความคิดถึงอดีตอยู่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม แต่เขาว่าอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ เป็นไปในทางที่ดี เพียงแต่ว่าแผลเก่าเขาอะ เขายังเยียวยาอยู่อะไรประมาณนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ เขาเป็นคนที่แบบต้องการที่จะประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ แต่เขาไม่เคยประสบความสำเร็จเลย แล้วแบบมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอะ เขาก็อยากคุยกับคุณนะอะไรประมาณนี้ แต่ว่า อดีตเขามันมันทำให้เขาแบบยังคงนึกถึงยังคงเจ็บปวดอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ซึ่งเขาอะก็อยากทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะเป็นไปในทางที่ดี ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ แต่ว่าขอใช้เวลารักษาแผลใจด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ขออภัยนะคะ เราอ่านไปตามไพ่เนอะ อันนี้ก็ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้นะคะ เนอะ อืม คือเขาอะนั่นแหละ คือเขาว่าอยากที่จะไปต่อกับคุณ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ อดีตเขาเขาไม่เคยประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้เขาแบบ ต้องคิดให้รอบคอบ ต้องคิดหนัก แล้วก็มีการนึกถึงแบบประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ นะ ก็คือปกติอะนะคะ ถ้าแบบคนเราเคยเจ็บปวดเนาะ ก็ต้องมีการนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นอยู่แล้ว หรือว่าเรื่องดีๆเราก็ยังนึกถึงเลยใช่ไหมเนาะ อืม ประมาณนั้นนะจ๊ะ ราศีที่เห็นนะคะ มีราศีตุลนะคะ มีราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศี มีนนะคะ อืม ราศีเมถุนนะคะ <coughs> แล้วก็ราศีธนู พลังงานธาตุเนาะ พลังงานธาตุที่เห็นชัดๆ มีธาตุดินกับธาตุน้ำนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็กรกฎพิจิกมีน นะจ๊ะ ทีนี้มาดูคำแนะนำคุณดีกว่าว่า แล้วยังไงดี เขาปิดบัง เนาะ ว่าเขารู้สึกแบบนี้ แล้ว คุณทำไงดี ให้พยายามมองทุกอย่างในด้านบวก มองทุกอย่างให้สวยงาม นะคะ มองทุกอย่างให้สวยงาม คุณสามารถ คุณเป็นคนมีความสามารถที่จะสร้างส่งผ่านพลังงานดีๆให้กับเขาได้นะคะ แล้วก็ อืม คุณเป็นคนที่มีความสามารถที่จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ได้ นะคะ คือเขาอะไม่ได้มองว่าให้คุณมาแทนที่หรือว่ามาแทนความรู้สึกใดๆที่เขามีอะค่ะ แต่ว่าเขาอะมองว่าแบบ อืม ที่ผ่านมาความรู้สึกเขาแบบ เขาเคย เขาเคยไม่ประสบความสำเร็จอะ แต่กับคุณเขาก็แบบ คือเขาต้องการการประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณกับเขาอะ เขาอยากที่จะไปต่ออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็ต้องรักษาแผลใจเขาก่อนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เขาไม่ได้มองหรือว่ารู้สึกกับคุณใน ในทางไม่ดีนะคะ เนาะ อย่ากังวลนะจ๊ะ แล้วก็ ให้คุณเชื่อว่าแบบ เดี๋ยวอีกหน่อยอะค่ะ อะไรเก่าๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อืม ไม่ต้องแบบเครียด ไม่ต้องกังวล แล้วก็คุณเข้มแข็ง คุณเก่ง คุณมีความสามารถกว่าที่คุณคิด คุณสามารถจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆ ให้เป็นไปในทางที่ดีได้ นะคะ พยายามอย่ายึดติดกับความคิดหรือว่าอย่านำพลังงานลบเข้ามารบกวน จิตใจของเรา เราต้องพยายามคิดบวกเข้าไว้เนอะ แล้วก็พยายามผ่อนคลายตัวเองนะคะ พยายามสร้างความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ แล้วก็พยายามอย่าแบบ ทำทุกอย่างกดดันทุกอย่างมากจนเกินไป เนอะ มันเป็นเหมือนกับ เหมือนกับการที่คุณเอาเรือมาขวางแม่น้ำอะที่เชี่ยวอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็คือปล่อยไหล ไปนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสมทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว สามารถจัดการอะไรต่างๆได้อยู่แล้ว แล้วก็มีพลังงานเหลือล้น ในการที่จะแนะนำชี้แนะแนวทางให้เขาได้อยู่แล้วด้วยอะค่ะ คือเขาอะมีความรู้สึกดีให้คุณ แต่ว่าคุณอาจจะต้องแบบ ปล่อย ให้เวลาช่วยเยียวยาเขาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลือกเอาเนอะว่าแบบ ต้องการแบบไหนในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าให้คุณเชื่อไว้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างเป็นไปได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนาะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย